แต่งวดนี้ก็ลองเล่นกันดูค่ะ ใครเครียดได้มานะคะ แต่งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยค่ะ
อืม อืม
83ว่าคืออัญเชิญมา
อืม
ท่านก็ได้ลงมาบอกมากล่าวเป็นตัวเลขในน้องแมวในรกน้องแมว
ในรกน้องแมวเนี่ยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
งวดนี้งวดที่สี่
ค่ะ ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่ 4ก็ลองดูค่ะไว้ลุ้นกันไม่ต้องซื้อมาก
81 กับ 85
ซื้อก็ได้มาจากเลขน้องแมวเขาทำมา
เออมันที่มาที่ไปสิ อืม หวยถามเรื่องหวยแน่เมื่อสักครู่ เรื่องวัดอะไร
อ๋อ หวยเหรอคะ งวดนี้ก็ได้มา
ใช่
81 กับ 85 นะคะ ลองดูเป็นเลขน้องแมวที่ ได้มานะคะ แต่งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยค่ะ
อืม อืม
83ล่าง
อืม
แต่
83 ล่าง
งวดนี้ แต่งวดนี้ก็ลองเล่นกันดูค่ะ ใครเครียด
อืมใครเครียดนะ
แล้วก็ได้ลุ้นกันด้วยค่ะ
อ่า
งวดนี้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อมันมาจากไหนอะไรอธิบายให้หน่อยว่า 83 เนี่ยเออมันที่มาที่ไปสิ
อ๋อหวยมันมาจากไหนใช่ไหมคะ ก็ได้มาจากเลขน้องแมวเขาทำมา
อืม น้อง
ทำทุกวันพระ
ทำยังไงน้องแมวเนี่ย
มันเป็นเลขแบบเกี่ยวกับพวก กับอะไรนะ เกี่ยวกับพวกสายแบบที่ว่า สายยานทั่วไปเนี่ยแหละค่ะที่เขาแบบว่าคืออัญเชิญมา
อื ม อืม
ท่านก็ได้ลงมาบอกมากล่าวเป็นตัวเลขในน้องแมวในรกน้องแมว
ในรกน้องแมวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ มีแม่ท่านหนึ่งท่านให้มา แล้วก็แม่ทำ
อ๋อ
แล้วแม่ก็เลยลองส่งมาให้ดู อันนี้ก็เข้าไปแล้ว2 งวด งวดแรกอ่ะ
เข้า
58
อ่า
งวดที่ผ่านมาเนี่ย 83
83งวดนี้
งวดที่แล้วก็ได้มา200 บาท ก็พอได้ลุ้น
200 ก็พอได้ปน
หลักหมื่น
<laughs> นิดนิดเออ
นิดๆค่ะ ก็พอได้แซบกับเขานิดนึง
อ่ะ ได้แซ่บหน่อยเออ
ได้ลุ้นค่ะ ก็ มันก็ไม่รู้อะไรพูดเพิ่มเติมเนาะ ก็แค่นี้แหละ
อืม
ไว้รอบหน้าค่อยลุ้นกันต่อ
งวดนี้นะ
งวดนี้ค่ะ
งวดนี้อะไรนะ
81 กับ 85 ลองดูค่ะ
81 85
ค่ะ
ฟันธง
ชัวร์
อืม
1,000,000%
ถ้าเข้าก็แสดงว่างวดนี้งวดที่สี่ใช่ไหม
ค่ะ
งวดนี้งวดที่สี่
ค่ะ ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่ 4 ก็ลองดูค่ะไว้ลุ้นกัน
81 กับ 85
ไม่ต้องซื้อมาก ซื้อพอเป็นกระใส
อืม
ถ้าเล่นเยอะเดี๋ยวจะจนพ่อหวยอีกเนาะ
อืม
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครั บขอบคุณนะครับ81กับ85ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ